สนับสนุนโดย ลูกชิ้นหมูโฮเด้งและลูกชิ้นเนื้อวัวแท้โกเด้ง ท่าลานทองหิ้วความอร่อยเหมือนไปทานที่เวียดนามจริงๆ
ร้านเนื้อย่างกิวกิวเต้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นผู้บุกเบิกเรื่องเนื้อย่าง ของญี่ปุ่น และประสบความสำเร็จมาก แต่เดิมนั้น คนกินอาหารญี่ปุ่นก็คิดแต่ว่าปลาดิบซาซิมิอะไรทำนองนั้นแต่ว่า กิวกิวเต้มาบุกเบิก เนื้อย่างโดยใช้เนื้อวัวจากประเทศญี่ปุ่นเมื่อประมาณสักสิบปีที่ผ่านมา ประสบความสำเร็จมากเพราะรสชาติแตกต่างไปจากเนื้อย่างเกาหลีหรือเนื้อย่างไทยทั่วๆไป ก็เรียกว่าเนื้อย่างกิวกิวเต้ตอนนี้ก็กลายเป็นว่า ถ้าจะกินเนื้อย่างญี่ปุ่น นักเลงกินเนื้อย่างก็ต้องนึกถึงร้านกิวกิวเต้ครับ
ค่ะวันนี้นะคะเกก็ได้รับมอบหมายอีกครั้งนะคะมาทานเนื้อย่างอร่อยๆเป็นแบบบุฟเฟ่ที่ร้านกิวกิวมูระค่ะเป็น Permium Buffet All you can eat ค่ะ เข้าไปชมด้านในกันดีกว่าค่ะว่าจะเป็นยังไงเนื้อย่างอร่อยๆค่ะ อุ้ยคุณผู้ชมเมนูของร้านค่ะอร่อยแบบอิ่มไม่อั้นราคานิดๆหน่อยๆนะคะไม่ว่าจะเป็นเนื้อย่างหมูย่างนะคะยังไม่รวมถึงอาหารทะเลอาหารญี่ปุ่นซูชิราเมงมากมายเลยค่ะอดใจไม่ไหวแล้วค่ะเดี๋ยวไปดูในร้านกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างตามมาเร็ว เข้ามาในร้านนะคะเกรซก็ได้กลิ่นหอมๆของซุปของที่นี่เลยล่ะค่ะไม่ว่าจะเป็นมิโซะซุปนะคะหรือจะเป็นตัวโชยุราเมงซุปตัวนี้ที่เราไว้ใส่ทานกับราเมงญี่ปุ่นนะคะนี่ยังไม่รวมถึงแกงกะหรี่เนื้อและแกงกะหรี่หมูค่ะข้นๆเลยล่ะค่ะมาดูดิค่ะ หอมเย้ายวนใจมากเลยค่ะและอาหารส่วนนี้นะคะก็เป็นในส่วนของบุฟเฟ่ของทางร้านค่ะซึ่งเพื่อนๆเนี่ยสามารถทานกันได้ไม่อั้นเลยนะคะส่วนข้าวสวยและข้าวผัดกระเทียมของที่นี่นะคะก็จะเป็นข้าวญี่ปุ่นล้วนๆเลยค่ะเดี๋ยวตามไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้าง ค่ะและหลังจากที่เราผ่านในส่วนของบุฟเฟ่ที่ตักอาหารตรงนั้นเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะเดินเข้ามาในตัวของร้านค่ะซึ่งเป็นห้องแอร์เย็นๆอากาศสบายๆกระจกใสๆโปร่งๆเนี่ยนะคะเอ๊ะเดี๋ยวเราไปพบเจ้าของร้านกันก่อนดีกว่าค่ะเราจะได้ลองชิมอาหารเขาว่าสดและอร่อยจริงๆหรือเปล่าเชิญค่ะ ค่ะและตอนนี้นะคะเกรซก็ได้มานั่งกับเจ้าของร้านกิวกิวมูระ Permium Buffet แล้วค่ะขอแนะนำตัวก่อนนะคะอาแดงสวัสดีค่ะอารักษ์สวัสดีค่ะค่ะอยากให้อาแดงแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับผมชื่อชื่อเล่นชื่อแดงนะฮะชื่อจริงก็ชื่อกิกิติพงษ์เฮงฮะครับผม
ค่ะแล้วอารักษ์ค่ะ
ผมเกรียงไกรฮะ เองฮะครับผม
ค่ะเอ๊ะเกรซอยากจะถามนิดนึงค่ะว่าทำไมที่ร้านเนี้ยถึงชื่อกิวกิวมูระคะ
แล้วก็ดั้งเดิมก็มาจากกิวกิวเต้สาขาหนึ่งนะฮะของพี่ชายทีนี้เราเราสถานที่นี้ที่สาขาแฮปปี้คอนโดนี่เป็นสาขาสอง
อ๋อ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
แล้วมันมีแบบเรามาจัดมีบุฟเฟ่ด้วย
แล้วในส่วนของตัวเนื้ออาหารอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะไม่ว่าจะเป็นตัวเนื้อหมูแล้วก็เห็นมีหอยนิวซีแลนด์ใช่มีซีฟู้ดด้วยแล้วก็มีซูชิที่จะเป็นแซลมอนกับตัวมากุโร่ด้วยใช่ไหมคะเมื่อกี้ตอนที่เกตเข้ามาเนี่ยนะคะเกตก็เห็นมีตัวเป็นซุปของโชยุราเมงซุปแล้วก็พวก
ครับ ครับ ซีฟู้ดนะฮะนิวซีแลนด์ใช่ ครับ ใช่ใช่ใช่ โชยุราเมงก็ซุปมิโซะ
ค่ะใช่
แล้วก็มีทะเลของญี่ปุ่นเหมือนบ้านเราเรียกแกงแกงกะหรี่
อืม แกงกะหรี่ค่ะเป็นแกงกะหรี่หมูกับเนื้อ
เหมือนมีเนื้อหมูเนื้อ
อ๋อค่ะเกดแอบมาเห็นจานนี้อะค่ะที่หน้าตาน่ารับประทานมากเลยค่ะไม่ทราบว่าชื่ออะไรคะแดง
ชื่อ คุโรเคะพรีเมียม
อ๋อที่
เหมือนกับร้านที่พี่ชายร้านหนึ่งก็มีเหมือนกันแบบแบบนี้ครับผม
อ๋อ ของร้านคุณอารักษ์ก็มีอย่างนี้เหมือนกัน
กิวเต้เหมือนกันนะ
เหมือนกันครับที่กิเต้มี
อ๋อค่ะ ถ้างั้นเนี่ยถ้าเกดเข้าใจว่าคือในส่วนของอาราคัสเนี่ยก็จะมีทั้งสองร้านเนี่ยจะมีเนื้อชนิดเดียวกันค่ะ
เออเชื่อเดียวกันครับครับเหมือนกัน
แต่ที่นี่เนี่ยที่กิวกิมูระเนี่ยจะเพิ่มมาในส่วนของที่เป็น Buffet แล้วก็เป็น Japanese food ใช่ไหมคะ
โอเคครับ ครับครับครับ
อ๋อค่ะเอถ้ายังไงเนี่ยขออนุญาตลองได้ไหมคะ
ครับ ครับครับงั้นนี้โตะผมย่างเนื้อโคโรเคพรีเมียมให้ทานทานนะ
อุ๊ยขอบคุณมากเลยค่ะอารักษ์คะแล้วใน
นะ
ครับผม
ส่วนของน้ำจิ้มอะคะคือจะเหมือนกับของเป็นสูตรเฉพาะเหมือนที่กิวกิวเต้ไหมคะ
ทุกอย่างเหมือนกันหมดฮะ
อื
ผมมาจาก
มค่ะ
มาจากฮิวิเต้ครับเหมือนกัน
อ๋อ ค่ะแล้วน้ำจิ้มตัวนี้เนี่ยนะคะ
น้ำจิ้มผักฮะซันจุ
อ๋อค่ะ
จิ้มบุฟเฟ่ต์ก็ฟรีเหมือนกันฮะ
จะมีจะมี
อ๋อตัวนี้นะคะทานคู่กับผักแล้วยังมีเป็นผักของมีกิมจิแล้วก็มีผักดองแบบเกาหลี
ครับครับ ใช่ครับ กิมจิ น้ำมะรุน้ำมะ
เรียก
ด้วย
รุน้ำน้ำ
น้ำมะรุฮะน้ำมะรุ
อ๋อน้ำมะรุนะคะ
น้ำมะรุครับครับ
อืมดีค่ะเพราะว่าทานกับผักจะได้ไม่อ้วนไงคะอืม
ใช่ใช่ เราย่างเสร็จก็มาห่อ
แล้ววิ ค่ะแล้ววิธีย่างนี่คือเหมือนกันใช่ไหมคะก็คือย่างแบบกับครั้งเดียว
ครับ ครับผม
ใช่ใช่ตอนนี้ก็ตอนครั้งแรกก็ย่างให้นานหน่อย
อืม ค่ะ
พอจะนานแล้วก็กลับแป๊บเดียวก็ทานได้เลย
อืมค่ะอ่าอารักษ์เนี่ยอยู่ญี่ปุ่นแล้วอาแดงนี่ได้ไปอยู่ญี่ปุ่นกับอารักษ์ด้วยไหมคะอ๋อ
ก็ไปไปด้วยกันฮะไปด้วยกัน
ค่ะก็ไปอยู่ด้วยกันที่ญี่ปุ่นก็เลยสะนำอาหารอร่อยๆกลับมาด้วยใช่
ใช่
ครับผม
ไหมคะอืม
ผมจะเป็นเหมือนกันฮะเป็นเหมือนกัน
อืม
อ๋อค่ะคิดถึงบ้านบ้างไหมคะ
<laughs> ก็มีบ้าง
ก็ <laughs>
<laughs> อืมแต่ว่าเนื้อเนี่ยก็คือเป็นทางที่เดียวกับทางกิวกิวเต้เหมือน
ใช่ฮะใช่
ครับ
กันใช่
ครับ
ผมครับ
ไหมคะ
ทุกอย่างเหมือนกันหมดฮะ
ค่ะ
ตอนนี้ทานได้แล้วฮะ
โอ้ยค่ะหนูขอลองเลยค่ะ
เนี่ยนะเดี๋ยวผมย่างผมวางนี้นะฮะ
เอาค่ะ
น้ำจิ้มครับผม
น้ำจิ้มสูตรอันนี้นะคะ
แล้วก็ เอาผักแล้วก็เทเฮตันจูนะฮะมาห่อทานนะ
ค่ะ ค่ะต้องเป็นห่อทานนะคะอันนี้วางพักหนึ่งอัน
ครับแล้วแต่ครับ ครับ
ผักอึ๊บ
เอาเอาน้ำจิ้มสักหน่อยผมน้ำจิ้มของนั่นฮะตะเกียบนั่นก็ได้ฮะใช้ตะเกียบ
ค่ะ ค่ะ
ครับครับครับ ครับแล้วก็เนื้อห่อ
ค่ะ เห็นมันไหมคะ ต้องละลายในปากแน่เลยค่ะ เอ้ย อืม คุณอาทั้งสองคะมันนิ่มจริงๆค่ะ <laughs> นิ่มมากเลยค่ะ อืม แล้วบวกกับน้ำจิ้มของสูตรทางร้านที่มีรสชาติ
ใช่
ค่อนข้างเข้มข้นแล้วก็แอบมีเผ็ดนิดๆด้วยนะคะ แล้วในส่วนของอาหารที่เป็นในส่วนของบุฟเฟ่ต์อย่างเงี้ยค่ะก็เห็นมีอันนี้เป็นหอยแมลงภู่นิวซีแลนด์
ครับอ่านี่เดี๋ยว นะฮะเดี๋ยวผมลองนะฮะ
โอ้โหได้ค่ะแล้วก็เห็นมีปลาแซลมอนด้วยนะคะคุณผู้ชม
อย่าง แซลมอนด้วยครับครับเดี๋ยวผมครับ
ของแต่ละอย่างเนี่ยนะคะน่าทานทั้งนั้นเลยและในส่วนของซาชิมิเนี่ยก็เป็นเกรดพรีเมียมเหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ
เดี๋ยวเกดขออนุญาต ชิมซะหน่อยนะคะ
เดี๋ยวครับครับนั่นนะฮะอันนี้ครับ
คือ ปลาแซลมอน ค่ะ
เดี๋ยว
แซลมอนคำโตๆนะคะ อืม หวานมากเลยค่ะ ผมคือเกรดพรีเมียมจริงๆแล้วอารักษ์ได้ช่วยอาแดงในการบริหารยังไงบ้างคะหรือว่า
บริหารร่วมกันนะเพราะว่าเราต้องเอาเนื้อมามาระบายที่นี่อยู่แล้วครับ
ค่ะ ค่ะ
มาส่งที่นี่
อืม
อ่าทุกอย่างต้องหาวัตถุดิบมาให้เขาอะฮะ
ค่ะเปิดบริการตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะเนี่ย
เออ แบบบุฟเฟ่นะฮะ
ค่ะ
วันธรรมดาเนี่ยเราเริ่มสี่โมงเย็นจันทร์
อืมค่ะ
พฤหัส
ค่ะ
แล้วก็วันศุกร์เสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดหัตถฤกษ์นี่เราเริ่มเปิดเที่ยงแล้วเรามีโปรโมชั่นจากเที่ยงถึงห้าโมงเย็น
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
มาสี่จ่ายสาม
โอ้โอ้ดีจังเลยค่ะ
แต่วันธรรมดานี่ที่เราเปิดสี่โมงตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงเที่ยงนี่
ค่ะ ค่ะ
เราไม่มีโปรโมชั่น
อ๋อก็เป็นสี่โมงเย็นถึงเที่ยงคืนแล้วก็จากแล้วก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็เป็นเที่ยงวันถึงเที่ยงคืนใช่ไหมคะ
ทำไม ครับผม มีโปรโมชั่น ใช่แล้วก็มีโปรโมชั่นมาสี่จ่ายสามนี่ตั้งแต่เที่ยงวันถึงห้าโมงเย็นระหว่างเวลานั้นมาเวลาไหนก็มาสี่จ่ายสาม
อ๋อ โหดีจังเลยต้องชวนเพื่อนเพื่อนๆอย่าลืมมาทานนะคะชวนกันมาหลายๆคนนะคะมีโปรโมชั่นด้วยนะคะแล้วทางเข้าร้านเนี่ยค่ะจะเข้ามาได้ยังไงคะ
<laughs> เข้าร้านเราก็
ค่ะ
สายหลักก็สายรัชดา
ค่ะซอยสิบแปด
รัชดาซอยสิบแปดเข้ามาก็ประมาณ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ถึงกิโล
อืม ก็เป็นทางก็คือมาตามทางเรื่อยๆใช่ไหมคะอืมค่ะแล้วก็เข้ามาก็จะมีทางมีป้ายบอกว่าร้านอยู่
ครับครับมาเรื่อยๆครับ ครับ ครับครับป้ายบอกจะครับ
ทางไหนค่ะ
แฮปปี้คอนโดเหรอครับ
แฮปปี้คอนโดครับผม
แฮปปี้คอนโดถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาไม่ถูกเนี่ยก็ไว้โทรมาถามที่ร้านได้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับ
เว็บไซต์ก็มีฮะ
อืม มีเว็บไซต์ด้วยใช่ไหมคะเป็นเว็บไซต์
เว็บไซต์ก็มีครับมี คิวคิว
เอ่อดับเบิลยู ดับเบิลยู กิวกิวมูระ
คิวคิว
ดับเบิลยู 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 ดอท กิวกิวมูระ
คิวคิว
ดอท คอมโอ้ยก็สะดวกนะคะ
ครับ
เพื่อนๆลองเช็คดูค่ะว่า จะมากันได้ยังไง แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมาร้านไม่ถูกเนี่ยค่ะจะสามารถสอบถามได้ที่เบอร์อะไรคะคุณอา
เบอร์ศูนย์สองหนึ่งหกศูนย์สี่หกหนึ่งศูนย์นะฮะสอบถามได้ครับผม
อย่าลืมนะคะเพื่อนๆ ถ้ามาไม่ถูกเนี่ยโทรมาถามได้นะคะที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง หก ศูนย์ สี่หกหนึ่งศูนย์ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะเกก็ต้องขอขอบคุณอาแดงกับอารักษ์มากนะคะ ที่ให้โอกาสเกได้มาพูดคุยแล้วก็ได้มาชิมอาหารอร่อยๆนะคะขอบคุณ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ครับ
ยินดีครับ
และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ขอบคุณคุณอาสันติมากเลยนะคะ ที่ให้เกได้มาทานอาหารอร่อยๆเนื้อย่างอร่อยๆแบบร้าน กิวกิวมูระนี่ค่ะ